สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านนะคะ ตามที่สัญญาไว้ว่าถ้าเกิดมีคนกดเลขหนึ่งให้ถึง 50 คนนะคะ ครูก้อยก็จะมาสอนเรื่องการสร้างเพจแล้วก็สร้างกลุ่มผ่านมือถือนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่บางคนเนี่ยก็จะทำไม่เป็น เพราะบางทีเนี่ยมันต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์เนาะมันก็จะค่อนข้างยากสำหรับบางคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ ทีนี้ครูก็เลยมาทางลัดให้เลยนะคะว่าเราจะทำยังไงที่จะทำกับทางโทรศัพท์ได้เลย ในทางมือถือได้เลยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะคะ ที่เรียกว่าครูก้อยไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะครูเนี่ยเป็นครูสอนภาษาจีนก็เลยเรียกตัวเองว่าครูก้อยนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะสร้างเพจนะคะ เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าถ้าเราโพสต์ในโปรไฟล์ส่วนตัวแล้วอาจจะทำให้คนอื่นรำคาญและอาจจะบล็อกเราเลยก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีเพจหรือมีกลุ่มของเราเพื่อที่จะเป็นเหมือนตลาดของเราหรือเป็นร้านของเราได้เลย คนจะได้เข้ามาที่ร้านแล้วคนก็จะไม่รำคาญด้วย แต่บางครั้งเนี่ยการสร้างเพจหรือกลุ่มในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพจกลุ่มหรือว่าในโปรไฟล์ของเราเองทั่วๆไปนะคะ ตอนนี้ก็คือ Facebook เขาจะปิดกั้นไม่ให้มองเห็น อะไรคือการปิดกั้นไม่ให้มองเห็น ก็คือเราอาจจะมีการโพสต์ลงไปแต่คนจะไม่เห็นทุกคน อย่างเช่นเรามีเพื่อน100 คน เพื่อนอาจจะเห็นเราแค่ 20 คนเวลาโพสต์นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแก้ไขจริงๆทางแก้ไขมันก็ไม่ค่อยมี แต่ที่เขาบอกว่ามันพอจะช่วยได้ก็คือ เราต้องพยายามมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเยอะๆค่ะ อะไรคือปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นก็คือ เวลามีเห็นคนอื่นโพสต์อะไร เราก็ต้องไปกดไลค์กดคอมเมนต์หรือกดแชร์ให้ Facebook จำเราได้ว่าเรากับคนคนนั้นรู้จักกัน พอ Facebook จำเราได้แล้วใช่ไหมคะเวลาเราโพสต์อะไรไป คนคนนั้นเขาก็จะเห็นเรามากขึ้นนะคะ ในกลุ่มแล้วก็ในเพจก็เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้คนจะไปทำในกลุ่มมากกว่า เพราะว่าจะเห็นสินค้ามากขึ้นนะคะ เวลาปัจจุบันนี้กลุ่มก็จะคล้ายๆกับเพจแล้วก็คือจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วแต่สะดวกเลยว่าใครจะอยากทำเป็นเพจหรือจะอยากเป็นกลุ่มนะคะ มีทั้งสองอย่างนะคะ อย่าสับสนเพจกับกลุ่ม แล้วเพจกับกลุ่มมันต่างกันยังไงนะคะ ง่ายๆเลยคือเพจเนี่ยเวลาใครมากดไลค์ปุ๊บสามารถเห็นของของเราได้เลย สามารถเข้ามาเห็นร้านของเราได้เลยนะคะ แต่ถ้ากลุ่มมีอยู่2อย่างคือ เราอนุญาตให้เขาเข้ากลุ่มก่อนถึงจะเห็น หรือเราจะตั้งเป็นสาธารณะให้ใครเห็นก็ได้นะคะ เวลาจะใช้แตกต่างกันคือเพจเนี่ยสำหรับถ้าครูนะถ้าคนอื่นไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าอย่างครูเนี่ยเพจเนี่ยก็คือจะใช้สำหรับอยากจะโปรโมทอะไรทุกอย่าง อยากจะขายของ อยากจะสอนภาษาจีน อยากจะทำอะไรให้ใครเห็นโดยที่ไม่ต้องให้เขามามีการขออนุญาตเราเลยนะคะ ก็จะใช้เพจ แต่กลุ่มเนี่ยครูจะใช้สำหรับเวลาครูขายคอร์สภาษาจีนนะคะ คอร์สภาษาจีนหรืออาจจะเป็นคอร์สตัดต่อวิดีโอ แต่งภาพที่เขาจะต้องมีการชำระเงินเรามาก่อน พอเขาชำระเงินเรียบร้อยเราถึงให้เขาเข้ากลุ่ม อนุญาตให้เขาเข้ากลุ่มได้ ซึ่งคนที่ไม่ได้ชำระเงินเนี่ยก็จะเข้ากลุ่มนั้นไม่ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกอะไรนะคะ ถ้าเป็นเพจเนี่ยมันก็จะ ดีอย่างหนึ่งคือสามารถโปรโมทได้ด้วย โปรโมทคือมีการจ่ายเงินให้กับ Facebook นะคะ แล้วก็เพจของเราก็จะไปขึ้นอยู่ในหน้าของคนอื่น คล้ายๆกับเราซื้อโฆษณาทางโทรทัศน์นั่นเองนะคะ อันนี้คือคร่าวๆที่จะบอกกัน นี่ครูก็จะมาสอนเรื่องการสร้างเพจและสร้างกลุ่มผ่านมือถือนะคะ
เข้า Facebook เสร็จแล้วใช่ไหมคะ กดที่3ขีดด้านบน เข้ามานะคะ แล้วดูจากด้านบนที่มีรูปบ้าน มีรูปวงกลม แล้วก็เหมือนรูปโทรทัศน์ ให้เราเลือกไปที่กลุ่มก่อน เราจะสร้างที่กลุ่มก่อนนะคะ พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีคำว่ากลุ่มของคุณ ค้นหา แล้วก็สร้างใช่ไหมคะ ให้เราเลือกคำว่าสร้าง แล้วเขาก็ให้เราตั้งชื่อกลุ่ม นะคะ อยากจะตั้งชื่อกลุ่มอะไรก็ตั้งไป ครูก้อย สอนสร้างเพจ แล้วก็ส่วนใหญ่กลุ่มเนี่ยเขาจะสร้างกันเป็นสาธารณะก็คือใครจะเข้ามาก็ได้นะคะ หรือส่วนตัวก็คือต้องมีการอนุญาตจากเจ้าของกลุ่มก่อน คือเราต้องเป็นคนอนุญาตเขาก่อนเขาถึงจะเข้ามาได้ พอเสร็จแล้วให้เราสร้างกลุ่มได้เลย เขาก็กำลังสร้างกลุ่มให้ ทีนี้ก็เชิญสมาชิกเชิญเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆของเราใครก็ได้ เราอยากจะเชิญใครก็กดเชิญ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 มาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองการสร้างกลุ่มนะคะ แล้วเวลาเราจะโพสอะไรก็โพสได้ ขอเปลี่ยนหน้าปกนิดนึงนะคะ ครูก้อยสอนทำเพจ กดตรงปุ่มแก้ไขที่เป็นดินสอด้านบน นะคะ เรียบร้อยขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็อยากจะเชิญใครก็เชิญได้นะคะ แล้วก็เวลามีสมาชิกอยู่ในนี้ เวลาเราโพสอะไรคนก็จะเห็นนะคะว่าเราโพสอะไรบ้าง มันจะมีให้ตั้งค่าหลายอย่าง นะคะ ว่าอธิบายกลุ่มของคุณคืออะไร แล้วก็อยากจะเขียนโพสต์ต้อนรับสำหรับคนที่เข้ามาว่ายังไงบ้าง เพิ่มสมาชิกก็กดเชิญได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือคร่าวๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราจะโพสต์ เราจะโพสต์ทำยังไง ก็เหมือนทำที่ในFacebook ปกติของเราเลยนะคะ มีรูปภาพกดไปสมมติอันนี้ครูเอา1อย่างไป เอาลงแล้วก็บอกพิมพ์ไปเลยว่า ยากัน สายรัดข้อมือกันยุง สายรัดข้อมือกันยุง กี่บาทใส่เข้าไป 50 บาท สมมติอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดโพสต์ไป มันก็จะทำงานของมัน เห็นไหมคะ นี่เวลาเพื่อนใครเข้ามาเนี่ยค่ะ มันก็จะไปแจ้งเตือนกับของเขาว่าเราได้มีการโพสต์เกิดขึ้นแล้ว อันนี้คือการสร้างกลุ่ม นะคะ ง่ายๆเอง แล้วก็จะมีกลุ่มก็คือเหมือนมีร้านเป็นของตัวเอง ไม่ไปปะปนกับหน้าเฟซของตัวเองแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการสร้างเพจบ้างนะคะ สร้างเพจเราจะต้องไปหน้าไหน สร้างเพจเหมือนเดิมค่ะ เรากลับมาที่3ขีดของเราก่อนนะคะ ทีนี้มากดหน้า3ขีดปุ๊บ แล้วมันจะมีคำว่าเพจของคุณอยู่ใช่ไหมคะ เพจของคุณเสร็จปุ๊บ นี่กดเข้าไปแล้วเลือกคำว่าสร้างเลย เริ่มต้นใช้งานนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มต้นใช้งาน คุณต้องการตั้งชื่อเพจนี้ว่าอะไร เรื่องของเพจเนี่ย ถ้าตั้งชื่อแนะนำนิดนึงว่าให้เป็นชื่อที่เกี่ยวกับของที่เราจะขาย เพราะว่าเวลาคนพิมพ์หา เขาจะพิมพ์หาอย่างเช่นเราจะหาของถูก ขายเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เราก็ต้องตั้งชื่อเป็นเสื้อผ้า หรือถ้าอยากจะขายของ นะคะนำเข้าจากจีน เราก็ตั้งชื่อไปเลยว่าเสื้อผ้านำเข้าจากจีน เวลาคนพิมพ์ search ปุ๊บเนี่ย มันจะหาชื่อของเราเนี่ย มันก็จะไปขึ้นของเขาง่ายขึ้น ถ้าเราไปตั้งชื่อยากๆที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสินค้าเรา มันก็จะหายากขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะ อย่างอันนี้ครูจะชื่อเพจเหมือนกัน ชื่อเพจเหมือนเดิมเลย Krukoy สอนสร้างเพจ เห็นไหมคะ Krukoy Krukoy หาย Krukoy สอนสร้างเพจ คนก็จะเข้าใจเลยเวลาพิมพ์หาเจอนะคะ กดถัดไป หมวดหมู่ เพจเขาก็จะถามนิดนึง หมวดหมู่เราจะเป็นอะไรคะ เว็บบล็อกส่วนตัว สินค้าและบริการ ช้อปปิ้งราคาปลีก เราออกช้อปปิ้งไปละกัน ช้อปปิ้ง แล้วก็สินค้าและบริการด้วยได้หมด ถัดไป ป้อนที่อยู่เมืองนะคะ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ฉันไม่ต้องการใส่ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีเว็บไซต์นะคะ ถ้าไม่มีก็ถัดไปเลย ทีนี้เรื่องเพจเนี่ยก็จะต้องใส่ทั้งหน้าปกด้วยนะคะ ขนาดของหน้าปกเพจก็คือ 820 x 312 พิกเซล แต่เวลาทำให้ทำตัวหนังสืออยู่ตรงกลางนิดนึง เพราะว่าเวลามันมาลงในโทรศัพท์เนี่ย ภาพขอบๆมันจะตกเนาะ ไม่เหมือนกับภาพเปิดดูผ่านคอมพิวเตอร์มันก็จะไม่ตก ก็ใส่เพิ่มรูปภาพหน้าปกเข้าไปที่ครูทำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ มันจะตกนิดนึง ก็ต้องขยับให้มัน กำลังดีเนาะ บันทึก แล้วก็เพิ่มรูปโปรไฟล์เข้าไปด้วย รูปโปรไฟล์ ครูก็ทำไว้แล้ว ขายของถูกนำเข้าจากจีน นี่ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ก็กดเรียบร้อยได้เลย ขั้นตอนถัดไปที่สำคัญเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ ก็ ดูว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง เพิ่มรูปโปรไฟล์เราทำแล้ว เพิ่มรูปหน้าปกเราก็ทำแล้วนะคะ เชิญเพื่อน อันนี้ก็เชิญเพื่อนได้เหมือนกัน เหมือนในกลุ่มเลยนะคะ เราจะเชิญใครก็เชิญเขาไป แล้วก็สร้างโพสต์ต้อนรับทำได้เหมือนกันหมด เพิ่มปุ่มเพจ ซึ่งอันนี้ไม่มี นะคะ เพิ่มปุ่มคือตรงนี้เลย เพิ่มปุ่มอะไร เราอยากจะเพิ่มว่าถ้าคนเข้ามาในเพจของเราแล้วให้เขา ทำอะไรกับเรา นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมี ทางอย่างอันแรกก็จะเป็นจองเลย ขอทราบราคาเลือกซื้อเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่ใช้ทำกันก็จะคือติดต่อเรา หรือส่งข้อความนะคะ Krukoy เลือกว่าเป็นส่งข้อความ ตรงนี้แล้วเวลาคนเข้ามา เป็นเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเป็นช่องส่งข้อความ คือเขาอยากจะสั่งซื้ออะไรกับเรานะคะ ก็ให้เขาส่งข้อความเข้ามา ทีนี้ก็ ข้อดีของการทำเพจนะคะ เพจเนี่ย เดี๋ยวนี่ลงมานะ เดี๋ยวเราลองโพสอะไรหนึ่งอัน เหมือนเดิม โพสอันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นวิดีโอที่ครูทำเอาไว้ นะคะ นาฬิกากันยุงเป็นวิดีโอ เพิ่มชื่อ สายรัดข้อมือกันยุง ราคาถูก กดแชร์ วิดีโอในโพสต์ของคุณไม่มีชื่อการเพิ่มชื่อทำให้ผู้อ่านของคุณได้มากขึ้นตกลง เราก็ไม่ต้อง กันยุง โอเค นี่เขาก็จะถามเลยว่าเราจะใส่ที่หน้าฟีดข่าวหรือเปล่า หรือจะเนี่ยค่ะ อันนี้ที่พิเศษกว่าคือโปรโมทโพสต์ อย่างที่บอกไปก็คือโปรโมทโพสต์ว่าเราเนี่ยจะจ่ายเงินให้กับ Facebook นะ แล้วให้คนอื่นๆที่ไม่ใช่เพื่อนของเราในกลุ่มเนี่ย ในเพจของเราเนี่ยเห็นมากขึ้นนะคะ แล้วเราทำให้เรามีลูกค้ามากขึ้นสำหรับเขาเรียกว่ายิงแอดนะคะ อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ สำหรับคนที่อยากรู้ พอเราโพสต์เข้าไปแล้ว รอนะ รอขึ้นแป๊บหนึ่ง วิดีโอมันจะนานแป๊บนึงนิดนึงแหละ ตรงนี้เราก็กดเชิญเพื่อนได้เลย ดังติ้งแล้ว ดังติ้งแสดงว่ามาแล้ว มายังล่ะ เห็นไหม สายรัดข้อมือกันยุง มาดูตรงใต้โพสต์ค่ะ ใต้โพสต์นะคะ ก็จะมีให้คนกดถูกใจได้ แสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของโปรโมทโพสต์นะคะ ซึ่งอันนี้ของครูขึ้นไม่สามารถโปรโมทโพสต์ได้เพราะครูล็อกเอาไว้ ถ้าเป็นเครื่องที่ไม่ได้ล็อกเรื่องบัตรเครดิตเอาไว้เนี่ย มันจะขึ้นเลยว่าโปรโมทโพสต์ได้นะคะ เราก็สามารถโปรโมทซื้อโฆษณา แล้วก็ทำให้คนเห็นของเรามากขึ้นสำหรับคนที่อยากจะลงทุนให้รู้จักเรามากขึ้นเนาะ ไม่ได้ขายแค่พวกเพื่อนกันเอง
ค่ะ แล้วก็สำหรับการทำเพจแล้วก็ทำกลุ่มนะคะ มันก็ไม่ยากเนาะ ลองไปทำกันดูแล้วดูสิคะว่ายอดขายของแต่ละคนเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า ถ้าเราขยันโพสต์รูปภาพนะคะต่างๆ ลงไปเรื่อยๆเนี่ย คนอย่างน้อยเราไม่ได้เสียเงินอะไรใช่ไหมคะ แต่คนเห็นเนี่ย ถ้าคนเห็นมากขึ้น คนเห็นเยอะขึ้น โอกาสที่คนจะมาซื้อของกับเรามันก็จะมีมากขึ้น ดีกว่าที่เราจะไม่โพสต์อะไรเลยสำหรับเรื่องการทำเพจและทำกลุ่มนะคะ จากมือถือก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ